สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้งานเครื่องวัดปริมาณเสียงสะสมยี่ห้อ Svantek รุ่น เอส วี หนึ่งศูนย์สี่ ตัวนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า เจ้าเครื่อง เอส วี หนึ่งศูนย์สี่ ตัวนี้นะครับนะเป็นเครื่องวัดปริมาณเสียงสะสมที่ ได้ตามมาตรฐานและก็ข้อกำหนดของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับสามารถนำเครื่องมือเนี่ยไปขึ้นทะเบียนเป็นเครื่องมือตรวจวัดได้เลย นะครับเหมาะสำหรับผู้ใช้งานทุกๆแบบนะครับถ้าในส่วนของบริษัทรับจ้างตรวจวัดหรือโรงงานอุตสาหกรรม หรือสถาบันการศึกษานะครับที่ต้องการ อยากจะมีเครื่องมือนะครับที่ได้มาตรฐานแล้วก็มีความคงทนแข็งแรงไปใช้งานครับผมเครื่องตัวนี้นะครับเครื่องวัดปริมาณเสียงสะสมรุ่น เอส วี หนึ่งศูนย์สี่ ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่า เป็นรุ่นที่ได้รับการตอบรับจาก ลูกค้าของทางบริษัท Innovative นะครับดีมากๆนะครับทั้งในส่วนของ การใช้งานตัวเครื่องนะครับที่ต้องบอกว่าใช้งานง่าย ครับในส่วนของการติดตั้งนะครับที่ตัวเครื่องเนี่ย ไม่มีสายเคเบิลหรือสายไมโครโฟนออกมาเกะกะในระหว่างการตรวจวัดนะครับหรือจะในส่วนของ การดาวน์โหลดข้อมูลนะครับเพื่อนำข้อมูลจากการตรวจวัดเนี่ย ไปรายงานผลต่อหรือทำ report นะครับ ก็สามารถทำได้โดยง่ายครับผม เครื่อง เอส วี หนึ่งศูนย์สี่ ตัวนี้นะครับ ใช้ไมโครโฟนแบบ เมมส์ ไมโครโฟนนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของเครื่องตัวนี้เลยนะครับไมโครโฟนแบบ เมมส์ ไมโครโฟนเนี่ยเป็นเป็นไมโครโฟน อีกประเภทหนึ่งที่มีความคงทนแข็งแรงกว่าไมโครโฟนชนิดอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ใช้งานนะครับสามารถอุ่นใจได้นะครับว่าจะได้เครื่องที่ เป็นไปตามมาตรฐานแล้วก็ได้เครื่องมือที่มีความคงทนแข็งแรงไปใช้งานอีกด้วยครับ จะแนะนำในส่วนของการตั้งค่านะครับแล้วก็การดาวน์โหลดข้อมูลซึ่งผมมี trick ง่ายๆนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการทำรายงานผลนะครับเช่น นำข้อมูลไปกรอกในแบบฟอร์มรสสสามนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น trick ที่ เราสามารถนำข้อมูลออกมานะครับกรอกในแบบฟอร์มได้อย่างรวดเร็วครับผมณตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตัวโปรแกรมของ ที่ชื่อว่า Supervisor นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการตั้งค่า แล้วก็ดาวน์โหลดข้อมูลนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับก็ต้องบอกว่าเราสามารถเชื่อมต่อเครื่องมือเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราแล้วก็ใช้เมาส์คลิก ตั้งค่านะครับตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ นะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นให้เราไปดูในส่วนของ dosimeter นะครับตรงนี้เราสามารถตั้งค่ามาตรฐาน เช่นมาตรฐานของประเทศไทยนะครับ กำหนดลงไปได้นะครับโดยการใช้เมาส์เลือก นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มากำหนดในส่วนของระยะเวลาที่จะตรวจวัดนะครับเช่นเราจะตรวจวัด ปริมาณเสียงสะสมแปดชั่วโมง นะครับ แล้วก็กำหนดให้เครื่องนะครับบันทึกค่าทุกๆกี่วินาทีนะครับหรือกี่นาทีอันเนี้ยก็ให้ สัมพันธ์กับระยะเวลาที่ตรวจวัดด้วยนะครับ ครับในส่วนของ Display หน้าจอเราก็ตั้งค่าได้เช่นกันครับ ต้องการจะให้โชว์พารามิเตอร์อะไรบ้าง หรือปิดพารามิเตอร์อะไรบ้างที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ ในส่วนของ General นะครับ เราสามารถกำหนดให้เครื่องนะครับ ทำการ Auto Calibration ได้เมื่อเรานำตัวเครื่องวัดเสียงสะสมนะครับ ไปต่อเข้ากับตัว Acoustic Calibrator แล้วเรายังสามารถกำหนดนะครับให้เครื่องเนี่ย ทำงานในช่วงเวลาใดบ้างนะครับ วันวันไหนบ้างนะครับ ตามที่เรากำหนดได้นะครับ เป็น Auto Run นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด Save Setting ของเราจากนั้นนะครับ เราก็กด Upload นะครับ Setting ไฟล์ของเรานะครับ ไปยังตัวเครื่องนะครับ เราก็จะได้ ชื่อไฟล์ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นกด Apply เพื่อ ยืนยันนะครับ การใช้ Setting ตัวนี้ หลังจากนั้นก็สามารถนำตัวเครื่องเนี่ย ไปติดตั้งนะครับที่พนักงานที่ต้องการตรวจวัด แล้วก็เก็บข้อมูลได้เลยครับ หลังจากที่เราได้ทำการเก็บข้อมูลมาแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ในส่วนของหน้าดาวน์โหลดนะครับ ในตัวของโปรแกรม Supervisor เมื่อเราต่อสาย ยู เอส บี นะครับเข้ากับตัวเครื่องแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ที่เราได้ทำการเก็บมานะครับ ในการดาวน์โหลดข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์ของเราครับ ให้เราทำการเลือกไฟล์ที่ต้องการจากนั้นกดดับเบิลคลิกนะครับ จะมาอยู่ในส่วนของหน้า Data Browser นะครับ ในตรงหน้าของ Data Browser เนี่ย เราก็กดดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของพารามิเตอร์ ที่จะต้องนำไปกรอกในแบบฟอร์ม ในการรายงานผล นะครับ เช่นรสสสามนะครับ โดยเฉพาะค่า ที ดับเบิลยู เอ นะครับ แล้วก็ percent dose นะครับ รวมถึงระยะเวลาที่ ทำการตรวจวัดนะครับ ในช่อง duration นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมจะ แนะนำในส่วนของ trick นะครับคร่าวๆให้นะครับ ซึ่งเป็น trick ที่จะช่วยลดระยะเวลาการทำงานนะครับ ลดระยะเวลาการทำ report ลงนะครับ โดยในครั้งแรกนะครับ ที่เราใช้งานเครื่องตัวนี้นะครับ ในการ ดาวน์โหลดข้อมูลมานะครับ ให้เรานะครับ config ข้อมูลทั้งหมดตามที่เราต้องการนะครับ โดยการเลือกแท็บ จากนั้นเราก็ติ๊กเลือกพารามิเตอร์ที่เราต้องการจะแสดงนะครับ อย่างเช่นผมต้องการพารามิเตอร์ที่จะใช้ในการรายงานผลเท่านั้น แล้วก็อยากจะดูค่ากราฟด้วยนะครับ ให้เรามองไปที่ แท็บที่ชื่อว่า manage template นะครับ ในในแท็บข้างบนตามที่เมาส์ชี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเซฟนะครับ เป็นชื่อที่เราต้องการนะครับ เช่น ครับผมตั้งเป็น ที เอช นะครับ จากนั้นนะครับให้กด Save Current Layout as a Template นะครับเราจะได้ชื่อ template ที่เราต้องการ จากนั้นให้กดเป็น Set as default template นะครับ ตรงนี้เป็นการตั้งว่าทุกครั้งที่เราดาวน์โหลดข้อมูลมาแล้วนะครับ เป็นการดึง template ตัวนี้มาใช้ เราจะได้ไม่ต้องกด config หรือปรับแก้ข้อมูลนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราจะทำ report นะครับ ตรงนี้จะช่วยลดระยะเวลาการทำงานให้เราได้มากเลยนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะทำให้ดูว่านะครับ ทุกครั้งที่เราดาวน์โหลดข้อมูลมานะครับ เราจะได้ template ที่เราต้องการครับดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ตัวนี้เราสามารถนำข้อมูลไปกรอกในแบบฟอร์มรายงานผลได้เลย แล้วก็เราสามารถนะครับ generate report นะครับเป็น พี ดี เอฟ นะครับ หรือต้องการข้อมูลเป็น Excel file นะครับ ตรงนี้เราสามารถจัดการได้นะครับในตัวโปรแกรม Supervisor ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการตั้งค่าแล้วก็การรายงานผลของเครื่องวัดปริมาณเสียงสะสมรุ่น เอส วี หนึ่งศูนย์สี่ ตัวนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการใช้งานตัวเครื่องนี้นะครับ ต้องบอกว่าเครื่องวัดปริมาณเสียงสะสมรุ่น เอส วี หนึ่งศูนย์สี่ เหมาะสำหรับทั้งมือโปรนะครับ แล้วก็มือใหม่ที่อยากจะมีเครื่องวัดปริมาณเสียงสะสมที่มีคุณภาพแล้วก็ได้ตามมาตรฐานไปใช้งานนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อมาตามข้อมูลที่ปรากฏด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคอนเทนต์ของเรานี้นะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์นะครับ พิมพ์ความคิดเห็นเข้ามาได้ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคอนเทนต์ของทางบริษัท Innovative ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม